สวัสดีครับ ผมก็ไปแอบฟาร์มหลังไมค์มา ก็คือการเล่นฟาร์มไอ้พวกนี้ แล้วเราก็สามารถดูโฆษณาเพื่อเปลี่ยนไอ้พวกนี้ได้ แหม เรามา รับของขวัญจาก หลานสาว ของผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ผมเคยเอาให้แล้ว แล้วไม่ชอบ แปลว่าผู้หญิงเนี่ยต้องชอบอะไรที่แบบหวานๆ น้ำพีชไหม เอ๊ะ ขอบคุณมาก แปลว่าชอบน้ำพีช ต่อไป เป็นคนที่ชอบน้ำผึ้งใช่ไหม ลองเอาเมนูอื่นดู อันนี้เป็นแพนเค้ก ก็ชอบแพนเค้ก แปลว่าผู้หญิงจะชอบแบบว่าของหวาน อันนี้รางวัลจากการออฟไลน์ มา ตอนนี้ผมเก็บตังค์เพื่อมาซื้อนอนนะ นอน โดยที่ต้องใช้ตังค์500,000 เอา50,000ตอนนี้ผมก็เก็บตังค์ได้20,000ละ อีกแค่นิดเดียวน้อง รอพี่ก่อนนะ ท่านแน่ เอ้ย อุ้ยอุ้ย เอ้ย เอาสิ เอ้ย ไง มาทำอะไรที่นี่ เจ้านั่นเอง อ๋อ ลืมไปว่า ก่อนหน้านี้ตอนที่ไม่ได้อัดคลิปตอนที่เล่นหลังใหม่ก็เล่นมาด่านหนึ่งก็ ได้คุยกับน้องขี้อายแล้ว สมุนไพรหายากกว่าที่คิดไว้ก็คือ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่เหมือนจะเป็นลูกไม่ก็หลานของ นักปรุงยาในหมู่บ้าน ปอมปอน ข้าเอาน้ำผลไม้มาด้วยนิดหน่อย เจ้าจะลองดื่มไหม ไว้เจอกันนะ น้ำผลไม้อย่างนั้นเหรอ แปลว่าชอบน้ำผลไม้ ชึบ โอเค มา ตอนนี้ทุกอย่าง 12 12 ต่อไปก็ใช้ค่าประสบการณ์ แต้ม ก็3นะ ไปลุยด่านต่อไปกันต่อเลย ต่อไปเราจะเจอกับอะไร เราจะเจอกับใคร ปรืด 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 อ๋อ แล้วก็มีในส่วนของ skill ของโล่ที่เปลี่ยนมาใหม่เป็นโล่ stun นะ ใช่ เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกัน ตรงนี้ ตรงไพ่ นี่ ก็ปลดล็อกเวลเท่าไหร่ จำไม่ได้ เวล15 ใช่ ตอนนี้ผมก็เวล19แล้ว ใกล้เวล20จะปลดล็อกเป็นดาบดูดพลังชีวิต น่าจะทำให้เราแบบว่า มีเลือดที่แบบว่าเด้งรัวๆ ชึบ ปั๊บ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  ชึบ ตอนนี้ก็มีไอ้พวกยาที่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ช่วยเพิ่มได้อยู่นะ โอ้ หวัดดี มาทำอะไรเนี่ย สดชื่นดีจัง อากาศเหมาะกับการเก็บสมุนไพร อาจจะเสร็จไวกว่าที่คิดเด้น่าจะทำการทดลองอะไรสักอย่าง เมื่อกี้ได้เหรียญ อ๋อ โล่ ไม่ใช่เหรียญ ไอเราก็คิดว่าเหรียญไง นี่ สปาย ได้เป็นโล่ อัปเกรด ชึบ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  เรียบร้อย เฮ้ย นิดเดียว ปั๊บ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 เอ้ย ร้านขายของ ลองไปดูซิว่ามีอะไรซื้อหรือเปล่า มีเป็นใบชิรูน ท่อนไม้ ซื้อด้วยแร่ทองแดง มีเนื้อ 5,000 อันนี้ซื้อด้วยแร่ทองแดงและเหรียญจำนวน อยากได้พวกหมวกอะไรแบบนี้ แต่เอาไว้ก่อน ไปลุยต่อ เก็บตังค์ก่อน ช่วงนี้อยู่ช่วงเก็บตังค์ ปรืด เอ้ย มาสิ ปรื๊ดต้องรีบกำจัดไอ้พวกตัวระยะไกลนะ อีกนิดเดียว อะ เจ้านั่นเอง ไม่ทันมองว่าเจ้าก็มาที่นี่ใกล้จะครบแล้วล่ะ เหมือนกำลังสร้างยาอะไรสักอย่าง หรือน้ำผลไม้ที่บอก โอ้ รับ ยา แล้วก็มีในส่วนของเหรียญตา ก็ตอนนี้ก็อัพเป็น C6 แล้วจากเท่าไหร่ C9 เหรอ ก็สิ่งที่จะได้ก็พวก EXP อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นนิดหน่อย คือผมว่าน่าจะประมาณได้ C1 พอ C1 อัพไปก็น่าจะเป็น D อาจจะเป็น D9 โอ้เกมนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานาน ผมจะเล่นเกมอื่นควบคู่ไปด้วย ม่อนรอก่อนในที่สุดก็ครบสักที รับไปสิ เอาไปส่งให้ถึงมือเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือเหรอ จ้ะ เออเออโอ้ยเจ็บเจ็บ เอ้ยเอ้ย ปะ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 อย่านะ อย่านะ มีโล่นะ ปะปะปะโล่กัน โล่กันปึ๊บเอาอีกแล้ว เจอกับบอส ลืมอะไรหรือเปล่า <laughs> ข้ามารับไปก่อนละ ถ้าอยากได้คืนก็ตามมาเอาสิจ๊ะ อยู่ไหน แกบังอาจมาก เขาอุตส่าห์เอาให้ฉันคนนี้ เดี๋ยวพี่จะใช้มีดเล่มเล็กๆนี่แหละจ้วงเข้าใส่น้อง อันนี้มาบอกใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น ฮะโดนขโมย กว่าจะหาครบได้ ช่วยไปเอากลับมาได้ไหม จริงนะ งั้นฝากด้วย พี่จะทำการจัดการมัน อันนี้ 4 5 แปลว่าโล่นี่ดีกว่า แล้วก็หมวก ข้ามขั้นเลยอ่ะ ก็ถือว่าดี อันนี้สวมอันนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นระดับ 5 ใช่ไหมล่ะ อันนี้เรายังไม่อัปเกรด เดี๋ยวเอาไว้อัปเกรดที่หลังนะ ตอนนี้กำลังเก็บตังค์เพื่อซื้อน้อนหมา ถามว่าน้อนหมาทำอะไรได้ไม่รู้ กำลังจะออกไปตามหาของคืน งั้นก็ขอบคุณล่วงหน้านะ ข้าจะรอฟังข่าวดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยปบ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 นี่โลสตัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาละ เอ้า ยังไม่เจออีกอะ โอ้ ได้ของใหม่มา เป็นตะบอง แต่ตะบองน่าจะยังไม่เหมาะนะ เพราะว่าเราน่าจะอัพดาบไประดับเขาเรียกไง 4 แล้วใช่ไหม ชึบ 6 โอ้โห อัพดาบ 6 แล้ว จะเต็มแล้วอะ ก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยอ่ะ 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 เอ้ย ป๊อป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  ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อะ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย โนเลีย เฟอร์บอกว่าเจ้าจะออกไปตามหาสมุนไพร ถ้าอย่างนั้นพวกโจรป่าก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ลงไปตามเดินๆอ๋อ มาบอกข่าวแบบ ไอ้โจรพวกนั้นอะ มันแอบอยู่ตรงนี้นะ ก็ไปตามมาให้ได้นะ คือเพื่อนของฉันเนี่ยอุตส่าห์ตามหามันรวบรวมได้ครบนะ พูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย บุก ไปต่อ สู้ไม่สู้ สู้ มา มา จ้วง จ้วง ฮึบฮึบ จ้วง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  เอ้ย เลือดเหลือ400แล้ว ฮะ นี่ใครอีกอะ ส่งจดหมาย ไม่ได้มานานแล้วแฮะ ขอบคุณนะ โจรป่า พวกเราก็เพิ่งเจอพวกมันไม่นาน เห็นว่าไปทางทิศตะวันออกไปสำรวจดู เหมือนจะเป็นคนในหมู่บ้านที่ไม่ได้มานานแล้ว เอาเลือด1 กำลังอีก1 นี่เปลี่ยน อันนี้ขนาดพุ่งจะสร้างความเสียหาย และทำให้มึนงง แต่อันนี้จะดูดเลือด จัดไป บ่ กัน กัน ฮึบ ดูดเลือด น่าจะเป็น ไอ้นี่นะ น่าจะแบบมีโอกาสดูดเลือดนะ ไม่น่าจะดูดเลือด 100% ป๊อปป๊อปป๊อป ยอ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  อยู่ไหน มาแล้วสินะ โอ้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  จะไปไหน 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 จะไปไหนจ๊ะคนดี จะไปไหนจ๊ะคนดี อืม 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 เอาสิ เอาสิ เรียบร้อย ได้ของคืนยัง ชึบ จัดการเรียบร้อย ต้องได้ของคืนแล้วแหละ ชึบ รับของ โอเค เยี่ยม มา ชึบ อ่ะ ยังไม่ได้คืนอีกอะ ปึ๊บ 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 เรียบร้อย อัปเกรด ปั๊บ ปั๊บ อุ้ย ขาดอีกใบเดียว มา <laughs> เลือดยังไม่เต็มเลย รีบ รีบ อุ้ย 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 เยอะ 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 ฮึบ เยอะจัด ปั๊บ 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 ปุ๊บน่าจะต้องรอพักฟื้นสักนิดหนึ่งนะ นี่ใครอีกอ่ะ อ๋อ ที่พักนักกายภาพ ว้าว สมุนไพร อ๋อ มียารักษา อ๋อ โอเค ก็เป็นคนที่จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้นะ แต่เหมือนเราแบบไปจัดการโจรแล้วเราก็ได้ตะกร้าสมุนไพรคืนใช่ไหม แล้วเราก็ ลืมอ่าน ช่างเถอะ ข้าจะส่งความนับถือของเจ้าไปยังชาวบ้านคนอื่น แล้วก็ มีแบบหัวหน้ามาเรียกเรา เจ้าดูแลภารกิจปอนๆได้เป็นอย่างดี ข้าจะส่งเจ้าไปที่อื่นต่อ เมื่อไปที่ใหม่เจ้าก็จะได้สะสมเหรียญตาเพิ่ม และที่ต่อไปคือ เซโรเบ เซโรเบเป็นฝันร้ายของอัศวินใหม่หลายๆคนที่นั่นมีสัตว์ประหลาด หลายชนิดยังไงก็ต้องระวังตัวด้วยล่ะ เจ้าจำไว้ ให้ดี ดูแลรักษาจดหมายพวกนี้ให้ดีๆนะ เซโร นานแค่ไหนแล้วที่ไม่มีอัศวิน ส่งสารผ่านมาแถวนี้ ที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่รอดสักราย ถูกบลูขโมยจดหมาย จนหมด เลยต้องหนี ข้าชื่อมีนา เจ้าของโรงแรมบลูเวล ถึงจะเป็นเพียงโรงแรมเล็กๆ แต่เจ้าก็สามารถมาพักผ่อนได้ จดหมายถึงข้าเหรอ ไปทักทายทุกคนซะก่อนสิ พวกเขาต้องตกใจแน่ๆที่เห็นเจ้า โอ้ อันนี้คือคนใหม่ หวัดดี เพิ่งมาใหม่งั้นเหรอ มีอะไรพาเจ้ามาถึงที่นี่นะ อัศวินสงสารข้าคือจีน จดหมายถึงข้าเหรอ ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะเขียนจดหมายมาหาข้าแฮะ ขอบใจนะ ถ้าอยากอัปเกรดอุปกรณ์อะไรแวะมาได้ทุกเมื่อ สวัสดีฮะ โอ้ อัศวินสงสาร ฮะ ของข้าถูกเลย นิมิต นิมิต นิมิตของข้าถูกเลยเนี่ย มีพัสดุส่งใช่ไหม ต้องมีของที่ส่งมาหา วันด้า นั่นคือชื่อข้าเอง ขอบใจมากๆนะ โอ้ เป็นกล่องด้วยไม่ธรรมดาสุดยอด ถ้าต้องการปรุงยาก็แวะมาหาข้า อ้าว อีกคนไม่อยู่ อ่าฮะ โอ้โห เยอะจัดจัด อ้าว สมบูรณ์แล้ว อ๋อ อันนี้ก็เป็นอย่างอื่น อันนี้ยา ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยว ทำ quest อันนี้ไม่เกี่ยว เจ้าหน้าที่สมิธเซนา ส่งของครบ100นั่น เปลี่ยนเป็นนั่นมันบลูแบ็กหลงทางเหรอ เหมือนมันจะไม่มีที่ไปนะ โอ้โห200อัญมณี ขอบคุณนะครับ ผมจะกลับไปหมู่บ้านเดิมอะ ผม กลับยังไงอะ ช่วยบอกทีได้ไหม อ๋อ นี่ไง เคส สามารถกลับไปปอมปอนได้เพื่อเอาน้อนหมา ใช่ไหม นอน โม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  ยา โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย ก็ ถ้าเกิดมีอะไรมาก็จะพยายาม อัปเดตเรื่อยๆ แต่ระหว่างนี้ก็จะมีเกมอื่นมาแทรกนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ